ไร้ที่หลับนอนเจอนั่งกินข้าววัด ปลาคาร์ฟเชิญยิ้มห่างจอเหลือเงินหลักร้อย หันขายก๋วยเตี๋ยวประทังชีพ หลังจากที่ตลกรุ่นใหญ่ปลาคาร์ฟเชิญยิ้มออกมาเปิดเผยว่า ชีวิตตอนนี้เปลี่ยนไปมากต้องปล่อยให้ธนาคารยึดบ้านยึดรถ และเหลือเงินติดตัวแค่หลักร้อย เพราะเอาเงินเก็บมาใช้จนหมดแล้ว ไม่มีงานไม่มีรายได้เลยมาร่วมสองปีแล้ว ปลาคาร์ฟเผยอีกว่าแต่ก่อนหากไม่มีงานในวงการบันเทิง ตนก็ยังมีทำเครื่องดนตรีขาย ซึ่งก็ขายดีพอสมควร รวมถึงยังมีคณะดนตรีชื่อว่าปอปิ่นงาม รับจัดงานบวชงานแต่งทั่วราชอาณาจักร ซึ่งก็มีงานเข้ามาตลอด แต่พอสถานการณ์แบบนี้เข้ามา รายได้ทุกทางก็หายเกลี้ยง ทำให้ตนไม่มีรายรับเลย มีแต่รายจ่าย สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งตนก็เลยจำเป็นต้องปล่อยให้บ้านกับรถถูกยึดไป ตอนนี้อย่าว่าแต่ตัวเองเลยทั้งประเทศอาชีพอิสระ อย่างพวกผมเป็นนักแสดง สองปีเต็มๆไม่มีงานเลย ต้องอยู่บ้าน ก่อนหน้านี้มีงานวันละ สี่ถึงห้า งานก็อยู่ได้ ตอนนี้ไม่มีเลยต้องเอาเงินเก็บมาใช้ใกล้หมด เหลือไม่กี่ร้อยแล้ว ผมพูดตรงๆไม่อายเลยบ้านรถ ปล่อยยึดหมดแล้วไม่มีเงินจะส่ง ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านพี่สาว ผมจะไม่ขออะไรจากใครไม่รบกวนใครดีกว่า โดยตนมักจะไปช่วยงานที่วัด เป็นประจำช่วงที่ว่างเพราะสนิทกับเจ้าอาวาส สมัยท่านเป็นฆราวาสพวกตนเป็นเพื่อนกัน ปัจจุบันกลับมาอยู่กับพี่สาวที่จังหวัดลพบุรีเนื่องจากไม่มีงาน แถมอยู่ที่กรุงเทพมีรายจ่ายเยอะด้วย โดยตอนนี้ตนกินนอนอยู่บ้านพี่สาว แต่ละวันตนก็มีหน้าที่ขับรถส่งข้าวเพราะพี่สาวเปิดร้านอาหาร นอกจากนี้ทุกวันพฤหัสบดีศุกร์และอาทิตย์ ตนก็ไปช่วยขายหมูสะเต๊ะที่ตลาดนัดด้วย เนื่องจากพี่สาวมีร้านหมูสะเต๊ะที่ตนช่วยพี่สาวทำงานก็ไม่ได้เอาค่าแรงเลย เพราะเขาให้ทั้งที่อยู่และมีอาหารให้กินเท่ากับตน ไม่มีรายจ่ายอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีรายได้ และล่าสุด ผู้ใจบุญ พี่พลโกมล ไกรธนรักษ์ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจรัญ เก้าสิบสาม ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ สอนสูตรขายก๋วยเตี๋ยวให้โดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว ปลาคาร์ฟจึงหวังสร้างตัวกู้ชีวิตให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งจากการเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ